สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ 30 กันยายน 2556 ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ยังเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อตลาดในขณะนี้ค่ะ เกี่ยวกับงบประมาณปี 2557 ของสหรัฐ โดยวุฒิสภาสหรัฐได้ผ่านร่างกฎหมาย การใช้จ่ายชั่วคราว เพื่อให้หน่วยงานรัฐบาลสามารถดำเนินงานต่อไปตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ ยังไม่ระบุให้มีการยกเลิกกฎหมายประกันสุขภาพโอบามาแคร์ออก ซึ่งเป็นข้อความที่พรรครีพับลิกันต้องการค่ะ ทั้งนี้ค่ะร่างกฎหมายดังกล่าวจะถูกส่งกลับไปยังสภาเพื่อให้ผ่านร่างในวันที่ 30 กันยายนค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นแตะระดับ 1,350 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ในเช้าวันนี้ค่ะ คาดว่าเป็นผลจากการที่นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับการพิจารณางบประมาณปี 2557 ของสหรัฐ ส่วนค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะได้ปรับตัวอ่อนค่าเทียบกับคืนวันศุกร์ โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ 31.35 ถึง 31.50 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ SPDR กองทุนทองคำโลกค่ะ ตามตัวเลขคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาได้มีการเทขายทองคำออกมา 3.6 ตันค่ะ โดยขณะนี้ถือครองทองคำที่ 905.99 ตันค่ะ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ สูงสุดอยู่ที่ระดับ 1,344 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 1,333.4 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ 1,336.40 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับขึ้น 12.40 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ 21.78 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับขึ้น 0.05 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ 102.87 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับลดลง 0.16 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ 15,258.24 จุด ปรับลดลง 70.06 จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ คาดการณ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภค ประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 77.5 และสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อชิคาโก ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 53.0 คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 54.5 ค่ะ